นักงานสอบสวนสน.สำราญราษฎร์นะครับนำตัวของนายวชิรวิทย์ลิมปธนวงศ์กับพวกรวม สิบเก้า คนนะครับซึ่งก็มีทั้งชายและก็หญิงนะครับที่ได้ร่วมชุมนุมกับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร มายื่นคำร้องผัดฟ้องฝากขังครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นเวลา หก วันเนี่ยต่อศาลแขวงดุสิต ถนนนครชัยศรีนะครับและศาลก็อนุญาตให้ผัดฟ้องฝากขัง ต่อมาครับเวลา คือว่าผู้ต้องขังทั้ง สิบเก้า คนเนี่ยได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะ ศาลก็พิจารณาแล้วเนี่ยเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับมีคำสั่งยกคำร้องขอประกันตัว เมื่อศาลมีคำสั่งว่าไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราวแล้วเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาชาย ไปขังนะครับที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ ระหว่างการผัดฟ้องนี้ ส่วนผู้ต้องหาหญิงฮะส่งไปยังทัณฑสถานหญิงกลางครับ แล้วนายจตุภักดิ์บุญพัฒนารักษาหรือว่าไผ่ดาวดินนะฮะ หนึ่งในแกนนำกลุ่มคณะราษฎรศาลอาญาก็ยกคำร้องคัดค้านฝากขัง ของทนายความด้วยแล้วก็ยกคำร้องขอประกันตัวชั่วคราว